ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามแนวทางต่องวดของพ่อเซียนแก่นเนาะค่ะหลังจากเข้าศูนย์เจ็ดเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องแอดก็มาตามต่องวดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะว่าพ่อเทียนแก่นจะมีแนวทางฝากตอนพี่น้องหรือยังกลับไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะพ่อเซียนแก่น
สวัสดีครับพ่อเชียนกันครับ
สวัสดีครับพ่อเซียนแก่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงมาคักแน่แสงงวดบางหนึ่งเนาะ
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่เป็นไหนเนาะ
เออเออ
บนเป็นไหนวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
อ่า
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์กับสี่นี่แม่นบ่
วิ่งศูนย์กับสี่แมน ให้วิ่งศูนย์ก็วิ่งสี่
อืม
เออมันต้อง คันจัดมาสองตัวนี่ คันว่าเขาเบิดมันก็ต้องเข้าตัวหนึ่งคันมักวิ่งเนาะหรือว่าจับคู่นี่มันก็ต้องเข้าตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
เออแต่ว่า
อืม อ่าอันนี้คืองวดเก่านี่เอามาโซ่
แม่นคือหมวดเก่า
งวดเก่าเอามาเล่าใหม่
คัน เออเราไม่แล้วคันหากว่าเพิ่นบ่มานำกันกับเพิ่นก็จะมีของเพิ่นจังซี่แหละเออแต่ละตัวเพิ่นจะมีจับคู่ของเพิ่นคันเพิ่นบ่มานำกันคันเพิ่นมานำกันก็คือสี่ศูนย์
ครับผม ครับ
เออคันมักวิ่งก็วิ่งสี่วิ่งศูนย์
อืม ครับ
เออบนล่างไปเลยเพราะว่า บ่บนกับล่างมันมันต้องมา
ครับผม
คันตัวใดตัวหนึงต้องมาบ่มาตัวหนึงก็ต้องมาตัวหนึงคันวิ่งเออมันก็จังซี่ล่ะทุกงวด
ครับ ถือว่าคักอยู่ดีเนาะ เออ
ก็ แต่ว่าคักอยู่เออคักอยู่ดอก
คักจนเจ้าของถือกูละไป
อ่าจนความแค่ถือ
<laughs> เออคักหน่อยบ่หลายก็จนเจ้าของถือกูละ เออ
จนถือนำ
แต่ผู้เอื้อนสิมากน้ำบ่มากน้ำอันนี้เฮากับบ่ได้
เออ แมนแมนอันนี้
เฮากับบ่ฮู้เนาะ
เออ
เออผู้ใดชอบก็จัดขัดกับพานซั่นตัว
แมนแมนขั้นขั้นตามบอกไปก็บอกไปจังซี่สุคนแหละถ้าว่าผู้ใดเพิ่นมาเอาก็ให้จังซี่
ครับผม
เออก็ต้องเฮ็ดจังซี่เพราะว่าสูตรมันมาแบบนี้
ครับ
เออสิบ่เฮ็ดทางอื่น
ครับ
เออสูตรมัน
วันนี้เฮ็ดไปบ่นี่พ่อ
ยังบ่ได้เฮ็ด
ยังบ่ได้เฮ็ด
แม่นขั้นขั้นจะเอาวิ่งไปก่อนก็ได้เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเด้
โอ้ โอ้บ่บ่ท่านจับคู่แต่ว่าสูตรได้วิ่งมาแล้ว
บ่จับคู่ ได้วิ่งมาแล้ว เรื่องวิ่งนี่
อืม เอาฉันร่องมึงด้วยสันพอเนาะวันนี้ก็เอาเลขวิ่งฝากเอฟซี
เอาไปวิ่งไปก่อนเนาะ
ครับผมฝาก
เออหาเทีย
เอาเลขวิ่งฝาก เอฟ ซี
อืมหาเทียเพิ่นว่าเออมักอยู่ตัวนี้ให้เพิ่นเอาไปวิ่ง
ครับ
เออ
เอาเขียนรถฟ้าบัดนี้เปลี่ยนหน้ากระดาษเลยเปิดเลย ได้ล่ะ อืมเอาไปเบิ่งดูมีมีหน้าบ่เปิดไปเรื่อยๆมีหน้าอันนั้นบ่ โอ้เนี่ยเขียนใส่หน้านี่เลยพอ
อันนี้เนาะเพราะว่าเลขวิ่งมันก็
ครับผม
บ่ได้
ครับผม
มากมาย เอาเส้นนี้
ครับเอา
เลขวิ่งเลขวิ่งวันวันที่วันที่หนึ่งเนาะครับผม
ครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ
วันที่หนึ่ง
กค
หนึ่งกค
หนึ่งก คเนาะ
ครับหนึ่งกค
เอาย่อๆเลยเออเอา
ครับ
หกห้า
ย่อๆเลย สองห้าหกห้าหลดเนาะ
ครับ
ครับผม
เออเอาเอาย่อๆไว้เลย
ครับ
วันที่หนึ่งกค กรกฎาคม
ครับ
แล้วเลขวิ่งงวดนี้เด้อจะให้วิ่งไปก่อนเออเพราะว่าบ้านได้จับคู่บ้านได้เฮ็ดหยัง
ครับ ครับ
จะให้เลขวิ่งไปงวดนี้ เลขวิ่ง เออเลขวิ่งได้สามเด้อ
ครับผม
อ่าสามเป็นหลักสิบอ่า
สามเป็นหลักสิบเลยบ่
อืมสามเป็นหลักสิบ
โอ้โห สามเป็นหลักสิบเลยพ่อแม่พี่น้อง
อ่า ได้สามเป็นหลักสิบงวดนี้ได้หนึ่งเป็นหลักหน่วยเด้อ
จำแนกว่าเป็นบนเป็นล่างจังไหนบ่สามนี่พอหลักสิบบนข้างล่าง
หลักสิบนี่ ขั้นสมมติว่าขันเฮาเน้นใส่บุญหลายหามันลงมาล่างมันก็มา
ครับ
จังซี่นะส่วนมากมันสิมาล่างหลายก็บุญจังซี่นะ
อื
มีมีงวดนี้มีงวดนี้ตัวนี้จับเป็นล่างมันขึ้นบน
ม อืม
นี่จังซี่
ครับผม
ก็เลยว่าเอาเฮาวิ่งบนล่างไว้รถ
ครับผม
วิ่งบนวิ่งล่างไว้เลยเพราะว่าคันตามจริงแล้วมันมันสิเน้นมาทางล่างพี่ละ ความความความเฮ็ดมาแต่เขา
อืม
ดาวบานนี่ห่างๆมันสิขึ้นบนจังซี่มันก็เลยเห็นบ่ว่าหันมันก็เลยขึ้นบนที่ว่าจัดให้เป็นล่างแต่ตามจริงแล้วเฮาวิ่งบนวิ่งล่างไว้รถมันมีสองมีอย่างละตัว
อืม ครับผม มันมีอย่างละโตนึงกับว่าถือว่าหลายดอก
เออมีอย่างละตัวแม่นแม่นเพราะว่าถ้าเฮาว่าเออสามตัวมาหนึ่งตัวจังซี่มันจะค่อยเป็นตะหลาย
ครับ
เอออันนี้คือให้อย่างละตัวเท่านี้
อืมอย่างละโต
แม่นแม่น
ดีบ่ดีเขาทั้งบนทั้งล่างผุนตัว
มัก แม่นแม่นขันมานำกันก็คือเข่าสามหนึ่งเลยล่ะ
ครับผม
เอา จัดให้เป็นเลขวิ่ง
ครับจัดให้เป็นเลขวิ่งก่อน
วิ่งเด้อนี่เด้อวิ่งหนึ่งเอา
ครับผมรอตัวประกบ
เออวิ่งหนึ่งแล้วก็ วิ่งสาม
ครับผม
อ่า
อืม
มักตัวใดชอบตัวใดเอาไปวิ่งได้เลยสองตัวนี่
ครับผม
ขั้นตามจริงแล้วถ้าจะบอกไปนี่ ถ้าเขาบอกไปว่าเออตัวนี้วิ่งเป็นหลักหน่วยตัวนี้วิ่งเป็นหลักสิบจังสี่ก็บอกไปได้แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามันมาเป็นหลักสิบได้บ่นี่
บาทนี้ที่
เออถ้ามันมาเป็นหลักสิบมื้อนี้ ก็เป็นได้ของบ่มีหักเนาะของบ่มีหักเนาะ
นี่แหละมันจังครับ อืมครับ
เออหามันมันเป็นไปจังซั่นก็เป็นไปได้แต่ว่าเขาก็บอกไปเลยว่าวิ่งบนวิ่งล่างไว้รถมันจะ ตามจริงแล้วตัวนี้มันเป็นหลักสิบเด้ตัวนี้เป็นหลักหน่วยเด้
ครับ
เออ ตัวนี้เป็นหลักหน่วย
คือคือเลขหนึ่งนี่
เออ
มีโอกาสมาเป็นหลักหน่วย
เป็นหลักหน่วย
สามนี่ก็ที่มีโอกาสมาเป็นหลักสิบ
แต่ เป็นหลักสิบ แม่น
อืม
จะให้ซ้ำนี่ไปก่อน
ครับผมเอาซ้ำนี่แหล้วสังกรพ่อหอมปากหอมคอ
ไปพิจารณาลองแม่นแม่นเพราะว่า
งวดบางหนึ่งมีเลขฟันเลขหยังเขาเขาน้ำบ่พอ
เลขฝันก็ได้
มีประกบบ่
ได้แปดศูนย์น่ะเด้หนึ่งแปดศูนย์น่ะเด้ที่ที่ให้ไปที่ให้ไปสามตัวเป็นเลขฝันเด้
โอ้หนึ่งแปดศูนย์ โอ้
เออเออเพราะว่าตีว่าหนึ่งแปดศูนย์เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยที่ได้ไปเนาะได้แป้ดศูนย์
โอ นั่นเด้นั่นเด้
เออ
อืม
เลย นี่แหละมันมันได้อย่างสี่แหละเราเห็นก็เลยมั่นใจว่าศูนย์นี่มาแน่นอน
ครับ มาแน่นอนก็เลยเน้นฟันไปที่ศูนย์
เออคันรับคะแนนแม่เน้นไปที่ศูนย์
อืม
แต่ว่าลองหันนี่แถวนี้บ่ซื้อเลยเด้
เป็นหยังคือบ่ซื้อบัด
บ่ซื้อเพราะว่ามั่นใจว่ามีศูนย์
โอ้มีศูนย์ก็เลยเน้นไปทั้งฟังศูนย์เลย
มีศูนย์เออเล่นเน้นเล่นเน้นไปทางนี้
ตัดทั้งสี่ทีมไปเลย
ตัดสีถิ่มไปเลยเพราะว่าเฮากันเฮาฝันเกี่ยวแล้ว เฮาต้องตัดด้านใดด้านหนึ่งถิ่มคันบ่มากันคือตัดออก
ครับ
ย่างซื้อก็ซื้อที่ติดศูนย์ใส่น้ำจังซี่
ครับผม
คันบ่ซื้อคันทั้งนี้ว่า ติดศูนย์คันตัวนี้ว่ามันเต็มซื้อบ่ได้เฮาก็มาตัดเอาเอาตั้งแต่ซุมนี้จังซี่นะ
โอ้
ก็ซื้อเอาที่ติดศูนย์แบบนี้
แล้วบัดนี้งวดงวดนี้มีฝันต่องวดบ่พอ
ยังยังบ่ได้ฝัน
ยังบ่ฝันเนาะ
แม่น ยังบ่ได้ฝัน
เอาคันบ่ฝันก็มีซ้ำนี่ตัวว่าเพิ่นตัวเลขก็ได้เนาะเอาง่ายๆว่า
มีซ้ำนี่ เอาเออเออนี่ให้เอาไป
งวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้า
ให้เอาไปวิ่งก่อน
อ่าในส่วน เลขพ่อแก่นเมื่อนี้ก็ให้แนวทางวิ่ง นะครับ ซึ่งก็ให้สามกับหนึ่ง
ให้สาม
อ่าพ่อแก่นเพิ่นก็มั่นใจว่า สามนาทีมาเป็นหลักหน่วยครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าในส่วนหนึ่งโอ้ย
สามารถเป็นหลักสิบ
สามเป็นหลักสิบ
สามมันเป็นหลักสิบเว่าผิดโอ้ยเนาะเอาเอาเขียนเขียนนะผมกันนั่น
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่า หลักสิบเด้อสามนี่หลักสิบเอาเขียนไว้ว่าเป็น
ครับ สามนาทีมาเป็นหลักสิบ
อืมหลักสิบเออมาเถียวรุ่นจังสิจับคู่ให้เพราะว่าเมื่อนี้มันก็ยังจ่อเนาะแล้วก็บ่ได้เบิ่งหยังเฮ้ยก็
ครับผม ครับมันมันหกก็ออก อืมยังบ่ได้คำนวณหลายสูตรใส่กัน
เลยบ่ได้เฮ็ด แม่นแม่นแม่นยังบ่ได้คำนวณ
เออแต่ว่าสามหนึ่งก็อย่าลืมสามศูนย์
เอออย่าลืมสามศูนย์คือจับไปแล้วเนี่ยถือว่าจับไปแล้วแต่คู่นี่
ครับผม สามหนึ่งอย่าลืมสามศูนย์ที่ไปที่มาเป็นหยังคือมีสามศูนย์ว่าทีนี้เด้วงกลมวงกล้องนึง
เป็นพระเอก เออวงกลมไปแล้วเด้ สามหนึ่งกับสามศูนย์อยู่ด้วยกัน
เออสามหนึ่งสามศูนย์อยู่น้ำกันเด้อ เออ หาพินิจจะพิจารณาเบิ่ง
ตามขั้น ท่านตามจริงแล้วเลขคำนวณนี่ บ่มีหลายสูตรคือผู้อื่นเด้
ครับ
ผู้อื่นเพิ่นว่ามีสี่สิบสูตรห้าสิบสูตรบ่มี
บ่
คือเพิ่น
อืม
มีสูตรเดียวเท่านั้น
มีสูตรเดียวเท่านั้นเขากระหือให้คือเขาเลย
เออมีสูตรเดียวเท่านั้นเขาก็คือเขาบ่เขาก็คือบ่เขา เออจะบ่มีหลายสูตร
อืม จังสั้นล่ะมันก็บ่บ่ได้เฮ็ดยากเอาสูตรเดียวรถเขากับเขาว่าเขาแล้วแล้วไป
แม่มัน เออสูตรเดียว แม่น
อืมผู้เพิ่นมีหลายสูตรก็ให้เพิ่นเฮ็ดไปรถเพิ่นมีเวลาเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ด แม่นเพิ่นมีเวลา
แต่ปูกระเบียงนี่ก็พอแห้งแล้วมานั่งเฮ็ดแต่สูตรอยู่
เออจะปลูกกระเบื้องก็เมื่อย เอาเอาเวลาก็เวลามันมีน้อย
ครับ
เวลาที่จะนำเลข
เว้าถึงขั้นแถวนี่แถวละแวกตำบลนี่ไผอยากปลูกกระเบื้องติดต่อพ่อแก่นมาได้
ได้
งานเนียบอีหลีงานพ่อ
ได้
โอ้โอ้น้อมรับว่างานเงียบไปดี
แก่นน่ะ กะโทรได้มาเบอร์นั่นล่ะเบอร์พ่อ
อ่า
แม่นแม่น
แก่นน่ะ
ทำก็สิทำเฉพาะถ้าตัวเราบ่เฮ็ดเองนี่เราสิบ่รับงานเด้
เบอร์นี่
แมนเฮ็ดเอง
บ่แม่นว่าสิส่งลูกน้องไปเฮ็ดตัวที่บ่แม่น
แม่นแม่นเพราะว่าบ่
ครับ
ตัวเราเองเราต้องรับเอง
ไว้ใจ
แมน
รับเองเลยก็ทำเอง
กระเบื้องทุกแผ่นที่วางลงไปบนปูนที่ผสมแล้วเนี่ย
อ่าต้องผ่านมือ
ต้อง ต้องผ่านมือเจ้าของ
ครับ
ต้องได้ความเนียนเท่านั้น เพราะให้พี่น้องท่านใดกำลังเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนนี่ ต้อง
หาสร้างปลูกกระเบื้อง
มาแนมได้เลย
แมน
มาแนมว่าฝีมือดีบ่ดีนี่มาแนมอยู่วัดดงนาเพื่อนได้เลย
แมนเนียบอีหลีเห็นมาแล้ว
เออค่อยจ้างวันต่อไป
ครับ
อืมแต่นี่ก็จองคิวกันเช่าซะ
โอ้
อืม
บ่ได้หยุด
บ่ได้หยุด
บ่ได้เศร้า
บ่มีมือหยุดเลย
บ่มีมื้อใดหยุดเลยบ่ได้พัก
ครับ ครับ
นอกจากแต่ว่าเป็นวันศีล
ครับ
เออเท่านั้น
อืม
จังสิได้พัก
อ่านะได้เศร้ามีแห้งแต่วันศีลเพราะว่า
แม่น
อ่าวันศีลนี่เป็นเปิ้นบ่ให้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ
เพิ่นหยุด แม่นเพิ่นก็หยุดเบิดแม่นซุมื้อ
ครับ
อ่ะเลี้ยงกับเบี้ยงกับเว้าไปเบิดสุยางสุแนวแล้ว
เบิด
อ่าผู้ใดอยากติดต่อกับเบอร์โทรตามนั้นพ่อแกนเปิดเปิดเบอร์โทรไว้เนี่ยพ่อแกน
เออ เบอร์เบอร์โทร เบอร์โทร
เออเบอร์โทรเปิดไปนะครับ นะเปิดอยู่ใส่อยู่หน้าเลยบู้บางนึงหันก็ได้
เออ
อ้าวนี่เอาเอามาจิ้งใกล้ๆเนี่ย เอฟ ซี อยากติดต่อนะครับว่าว่าสิเป็นในเรื่องตัวเลขตัวเบอร์
ครับ
อ่าว่าว่าสิเป็นในเรื่องอยากมาอยากปูกระเบื้องไว้
แม่น
ปูในหน่อยปูหลายอีหยังกะยา
ครับ
ตารางเมตรเท่าไหร่โทรติดต่อกันเอาเอง
แม่น
เออในส่วน
โทรคุยกันเลย
แอดมินนี่ก็คือต้องมีตัวเลขเท่านั้นนี่
อืม
เพราะว่าค้นหาเลขนอกจากสีว่างเลย
คนหาเลขก็ต้องการเลข
ต้องการเลข
เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับผม
เอ่อเรื่องอื่นก็คือเป็นเรื่องเสริม
เรื่องเสริม
เออเรื่องเสริม
เว้าสู้กันฟังเป็นหยังค่อยเอาเรื่องกระเบื้องมาเว้ามือนี่ที่บอก
เอาสู่ฟัง อ่า
ไปเห็นงานเล่าฝีมือดี
ดีดีดี
อ่าปูกระเบื้องฝีมือดี เนียน
เนียนกิ๊บ
เนียนกิบให้ว่าบ่มีบ่มีแผ่นสูงแผ่นต่ำนี่แหละ
แม่น
ให้ว่า ช่อง ว่าง
ครับ
ช่องห่างเอ๊ะอหย่างว่าเว้าเรียงกับเบี้ยงอหย่างว่าตัวเลขกาจ๋าอยู่สิว่าดีเนาะ เอฟ ซี ก็ได้ ตัวเลขกาจ๋าเตรียมหนาโทรศัพท์อยู่เว้าอีหยังว่าเรียงกระเบื้อง
โอ้คือเว้าเรื่องกับเบี้ยงเสีย
เออเอา